สวัสดีค่ะ พบกับพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา ประจำวันศุกร์ที่ 9 มกราคม 2569 กันค่ะ วันนี้นะคะ ประเทศไทยตอนบนยังคงมีอากาศหนาวเย็นค่ะ เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังแรง ปกคลุมประเทศไทยตอนบนค่ะสำหรับภาคใต้มีฝนลดลงค่ะ แต่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองบริเวณภาคใต้ตอนล่าง เนื่องจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังค่อนข้างแรง พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ค่ะ สำหรับพยากรณ์อากาศรายภาควันนี้มีดังนี้ค่ะ ภาคเหนือมีอากาศหนาว อุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศา อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 9-14 องศา บริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด และมีน้ำค้างแข็งบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 1-10 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดกับมีลมแรง อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 7-14 องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 5-10 องศาเซลเซียส ภาคกลางมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรง อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 13-16 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกมีอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 13-19 องศาเซลเซียส มาต่อกันที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีอากาศเย็นในตอนเช้า โดยมีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดสงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีอากาศเย็นในตอนเช้า โดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดตรังและสตูล ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีอากาศเย็น อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 16-18 องศาเซลเซียส ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีกำลังค่อนข้างแรงค่ะ โดยมีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองมีคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ขอให้ชาวเรือบริเวณอ่าวไทยเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยค่ะ ส่วนประชาชนบริเวณชายฝั่งภาคใต้ฝั่งตะวันออก ขอให้ระวังอันตรายจากคลื่นที่ซัดเข้าหาฝั่งไว้ด้วยนะคะ ในวันนี้ขอให้ประชาชนดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นลงไว้ด้วยนะคะ แล้วกลับมาติดตามสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ